สวัสดีครับผมวันนี้อยู่เกม The Soul of Hunter นะครับผมเป็นเกมที่กราฟิกอลังการมากนะครับผมใครที่ชอบแนว Monster Hunter นะครับผมตัวเกมนี้ก็เป็นเกมล่ามังกรนะครับผมจากค่ายเดิมนะครับ NetEase อีกแล้วนะครับผมใครไม่มี ไอ ดี NetEase ก็มีสอนสมัครใต้คลิปวิดีโอนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ ไอ ดี ของ NetEase นะครับในการเข้าเล่นนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับผมไม่ได้เข้าไปทดสอบมาก่อนนะแต่เคยเห็นภาพพวกกราฟิกอะไรพวกนี้มันอลังการอยู่แล้วนะครับก็ยังไม่เคยเอามารีวิวเลยนะครับสำหรับเกมล่ามังกรตัวนี้นะครับมาถึงหน้าในส่วนของการเลือกตัวละครนะมันจะมี เพศชายกับเพศหญิงนะครับนี่ผู้หญิงเนาะ นี่ก็มีรุ่นนี้นั่นให้แต่งค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยครับมีหนวดมีหน้าเอาแบบ หน้าหล่อไปไม่ดีนะเราเอาแบบตัวโกงหน่อยนะครับ มีแบบโจรๆไหมเนี่ยเออมันจะเข้ากันไหมวะเนี่ย <laughs> มีเสียงด้วยนะครับเออ แรมแรมแรม เอาแบบจมูกเป็นแผลนิดนึงนะครับไปประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขี้เกียจปรับแต่งเยอะนะครับ อืม อันนี้น่าจะเป็นพวกสกง skill อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าผมเลือกตัวนี้แล้วอันนี้แล้วกันนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเป็นภาษาจีนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ โอเค ตั้งชื่อ นะ อ๋อมันไม่ให้ตั้งนะครับเกินเกินตัวอักษรเกินนะครับตัวอักษรเกิน โอเค อ่ะเรียบร้อยนะครับผมทำให้ผมรู้ว่าตัวอักษรเกินมันขึ้นว่าเจ็ดนะครับผมก็เดาเรียบร้อยเลยนะครับว่าตัวอักษรผมต้องเกินแน่นอนนะครับ นี่ครับผมก็อันนี้จะเป็น cutscene ในตัวเกมนะครับโอ้โหกราฟิก พระเจ้ากราฟิกขนาดนี้ไม่ต้องถามว่าขนาดเกมจะประมาณไหนนะครับนะ กราฟิกอลังการงานสร้างขนาดนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวนี้เกมจีนมาแรงนะครับโดยเฉพาะค่าย NetEase นะหลายๆเกมที่มาแรงตอนนี้ก็พวก Rule of Survival นะครับผม Night Out นะ Survival Royale นะครับ Identity นะครับของค่ายนี้แบบเกมดังๆค่อนข้างเยอะนะครับที่ออกมาแล้วดีทุกเกมนะเอาจริงๆนะผมชอบค่ายนี้ของค่ายจีนมากนะครับของค่ายนี้นะค่ายจีนนะครับเพราะว่าเกมคุณภาพค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมการันตีแน่นอนนะครับ ในส่วนของภาพอะไรพวกนี้มัน คือค่ายนี้เขาอลังการจริงๆนะครับทำภาพมางดงามจริงๆนะครับมีข้อเสียก็คือภาษาจีนนะครับแต่ว่าเกมประมาณนี้ส่วนใหญ่มันจะรับ quest auto อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกราฟิกตอนที่เราสู้ monster หรือว่าล่ามังกรกันนะครับผมว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้เหมือนจะเลือกกราฟิกนะครับนะก็ ทางด้านซ้ายมันจะไม่ค่อยชัดใช่ไหมเมื่อกี้ที่มันขึ้นมานะครับ คุยคุยไปก่อนนะครับตอบตอบมั่วไปนะผมไม่รู้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาถึงในส่วนของการเลือกอาชีพนะครับผมแต่ละอาชีพมันก็จะมีดาวเห็นไหมครับ ดาวในที่นี้ผมว่าน่าจะเป็นการโจมตีนะ นี่สามดาวพวกนี้ผมเล่นอันนี้อะไรดาบใหญ่นะครับ นี่ห้าดาวนะครับโอเค จัดไปนะครับ
挑选好武器了吗？
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าเขาจะให้เราทำอะไร
光说不练假把式，拿起你的武器，训练要开始了。
นี่ อ่ะเลือกอันนี้นะโอเคอ่ะเหมือนเขาจะให้เราทำอะไรเดี๋ยวรอดูกันนะครับ จะดีมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปล่า monster กันนะครับนี่ monster หรือมังกรนั่นแหละนะครับก็แล้วแต่เรียกแล้วกันนะครับจริงๆมันก็เป็นเกมล่ามังกรนั่นแหละนะครับดูในส่วนกราฟิกนะครับไม่ต้องบอกนะครับว่าอลังการแค่ไหนนะนี่ครับหืมโอ้โหให้เก็บของกันนะโอเคยังไงต่อพี่อ๋ออันนี้เราให้เรามาเก็บคริสตัลนะครับคริสตัลคริสตัลเออไอผมก็คิดว่ามาล่าได้ล่ามังกรแหละไม่ใช่นะครับให้มาเก็บของก่อนโอ้โหสู้ได้สู้ยังนี่พี่อยากสู้อ่ะนี่ครับได้สู้แน่นอนขอ skill สามได้ซัดหน่อยโอ้โหมันไม่โดนนะมันจะบวกผมแน่นี่ครับโอ้โหฟันธรรมดาดิอ่ะเดดล็อบเดดล็อบนะครับเวลาเขาจะโจมตีนะนี่อือเสร็จไปหนึ่งครับผมเสร็จไปหนึ่งอือหือครึ่งหลอดครับผม skill skill สามแม่งโคตรแรงเลยนะพอใช้จริง cooldown เกือบสิบวินะครับพอใช้จริงๆนะ cooldown skill แรกเกือบสิบวินะครับโอเคเดี๋ยวมาดู skill แรกใหม่นะครับครึ่งหลอดอะถ้าโดนจังๆอะอือหือเกือบตายครับเดดลบเดดลบมันจะตีนะครับบวกเข้าไปเรียบร้อยนะครับสามตัวสิวๆครับสิวๆนะกราฟิกแบบโอ้โหต้องบอกว่าโคตรพ่อโคตรแม่เลยนะครับ <laughs> อลังการงานสร้างมากพวกการเคลื่อนไหวตัวละครอะไรพวกนี้ดีหมดเลยนะครับการใช้ skill ท่าต่างๆอะไรพวกนี้คือคือเขาทำมาดีมากครับก็ต้องรู้กันอยู่นะครับว่าค่ายนี้เขาพัฒนาดีอยู่แล้วนะครับสำหรับค่ายนี้นะเรื่องกราฟิกอะไรพวกนี้นะครับแล้วที่สำคัญการ control ตัวละครอะไรพวกนี้มันก็ง่ายด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไม่อ่านภาษาจีนออกก็คือไม่จำเป็นต้องอ่านอะไรขนาดนั้นนะครับก็กดรับ quest ไปสู้อะไรพวกนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์อะไรพวกนี้เดี๋ยวเราใช้แอปแปลภาษาแปลเอาก็ได้นะครับถ้าจะเล่นอะไรประมาณนี้นะครับดูค่าสถานะเตค่า status ต่างๆก็พอนะครับเออประมาณนั้นเลยมาหาลุงแก่เนี่ยเขาให้ทำอะไรตีเหล็กตีเหล็กเหรออ่ะโอเคนี่ครับมีของในตัวนะใส่ไปสิอ่ะเราจะเป็นนักรบแล้วนะครับตอนแรกเรายังเป็นแบบพลเรือนนะครับหรือว่าชาวบ้านนะครับตอนนี้เราจะเป็นนักรบแล้วนักรบล่ามังกรนะครับ
嗯，看上去不错。
เต็มชุดเลยนะผมเนี่ย
当你战下面，我先。
信你一定可以通过试炼的。
ไปรับอะไรรับ quest ดิพี่ไปไปไป
期待着与你在未来的合作。
อืมเท่ขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่นี่ขนาดแบบชุดแบบชุดแบบกะโหลกกะลานะครับผมแบบไม่ได้อลังการงานสร้างอะไรขนาดนั้นนะครับ โอ้โหเมืองก็ใหญ่ใช้ได้เลยนะ
你的样子可真可爱。
อีเจนี่จะกระโดดทำไมนมเด้งดึงดึงดึงนะครับ
这位是游骑兵战士，可
<laughs> อีเจนี่นะ
祝你成功，请一定要注意安全。
นี่ครับมันจะมีเป็นเมืองเนาะ ไปครับ สบายสบายนะครับผมในส่วนของการรับ quest นะเพราะว่าเกมมือถือมันมีระบบ auto เข้ามา auto เข้ามานะครับมันก็จะเล่นง่ายนิดนึงนะครับ
真是磨蹭，
เชไม่ต้องรู้ภาษาอะไรมากมายหรอกนะครับ
所以去向卡桑德拉申请进入荒野吧。
ถ้าถามว่าจำเป็นไหมภาษาก็อาจจะจำเป็นนิดหน่อยนะครับเวลาเราแบบ
战斗机器人。
จะใช้ของชิ้นนี้ชิ้นนี้แต่เราถ้าเราแปลรู้เรื่องนะครับก็ลองใช้แอป Google แปลภาษาดูนะครับภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็แปลอังกฤษเป็นไทยก็ได้หรือภาษาจีนเป็นภาษาไทยเลยก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะงงๆหน่อยนะครับถ้าแปลภาษาอังกฤษเอ้ยไม่ใช่ภาษาจีนเป็นภาษาไทยเลยนะครับ เชภารกิจเราคืออะไรพี่จ๋า อ่ามีเปิดไมค์คุยกันได้ด้วยนะครับ นะ เก็บเวลเหรอ อือเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เข้ามาเดเข้ามาเดแดดลบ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  โอ้โหพี่ไอทิศแม่งปลาไปไหนวะ อือหือเอาเด อยากตายใช่ไหมเข้ามาหาเออ เรียบร้อยครับเรียบร้อย นี่ครับมีผู้ช่วยมาหนึ่งคนนะครับเป็นนักเวทนะ อือหือเรียบร้อยนะเคลียร์ภารกิจเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห แบบสบายๆครับผมดูดิ กราฟิกเนาะ อ่าจริงๆมังกรนี่เหมือนไดโนเสาร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีพวก cutscene เวลาเราแบบไปนู่นไปนี่หรือเก็บของอะไรประมาณนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงเราแน่เลยนะครับนี่ดูดิ เฮ้ยมีตัวใหญ่ออกมา มาแล้วครับผมนะ โหเหมือนแรดเลย พี่จะโหดไปไหนโอ้โหมันโอ้โห โหดร้ายโหดร้ายนะครับกดข้ามได้นะครับขวาบนเนาะ ถ้าเราไม่อยากดู cutscene นะครับเนี่ย อันนี้ก็คือเขาจะบอกจุดอ่อนนะครับเป็นจุดแดงๆว่ามันมีจุดอ่อนอยู่ตรงไหนบ้างมีตรงเขานะครับผมขาหน้านะครับขาซ้ายหน้านะครับแล้วก็หางนะครับก็เน้นโจมตีสามจุดนี้นะครับเลือดมันจะลดเยอะนะครับเวลา เขาแบบคว่ำอะไรแบบนี้ให้โจมตีที่เท้านะครับเท้าหน้าสองโคอะไรประมาณนี้นะครับผมก็มั่วๆเอานะ โอเค วาร์ปไม่โดนวาร์ปไม่โดนวาร์ปไม่โดน อือหือโอ้โหโดนจักจะเลยครับผมโดนจักจะกระเด็นครับผมนะ กระเด็นแน่นอน ไอ้เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย ฟันเข้าไปครับฟันเขาเข้าไป อ่ะหลบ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 มันจะขวิดแล้วมันจะขวิดแล้วมันจะขวิดแล้ว ของขึ้นครับผม ของเขาขึ้นครับ ของขึ้นของขึ้นของขึ้นในสองของขึ้นเหรอ ของขึ้นของขึ้นนะครับผมมันของขึ้นแล้วมันของขึ้นแล้ว ทำกิ้งเป็นลูกขนุนไปได้นะครับ อืมเรียบร้อยนะครับน่าจะเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าเนี่ย อ่าโอเคครับ อ๋อนี่เราจะเห็นจุดอ่อนนะครับผมว่าตอนนี้ขาด้านไหนเสียหายอยู่นะครับ โอเคมีเปิดเหมือนเรดงเรดาร์ด้วยนะครับ ไอเจโดนไอเจโดนมันกระเด็นเลยอะ ไอเจโดนกระเด็นเลยนะครับ จะโหดร้ายไปไหนเนี่ย โอ้โห งานสร้างนะครับผมฟันในตรงที่สีฟ้าๆนะครับขาสีฟ้าๆนะครับ ฟันไปเนาะ มีกิ้งใส่เราด้วยนะครับคิดว่าตัวใหญ่แล้วเก๋าใช่ไหม อือหือ มาครับผมมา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  ดีว่าโดนแล้วไม่ไม่เป็นไรเท่าไหร่นะครับเราโดนแล้วเลือดเราไม่ได้ลดอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ น่าจะใกล้ๆเคลียร์ภารกิจแล้วนะครับล้มละนะ เออ โอ้โห ก็มี cutscene นะครับผมจะดูก็ดูได้นะครับหรือว่าไม่ดูก็ข้างบนนะครับผมมีเมนู skip อยู่นะครับผมโอเคครับผมในส่วนนี้ผมก็ฝากเกมนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ